สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้หลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งขาดไปไม่ได้ครับท่านโดยตอนนี้นั้นเนี่ยโอ้ยหลังจากที่มีการใช้เวลาอัดกันมาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปี51นั้นก็เป็นปีแห่งความโอลวนโอลเวงปมที่ว่าเหล่าบรรดาพันธมิตรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมได้เดินทางไปที่นั่นเดินทางไปที่นี่เพื่ออะไรจ้าเพื่อปิดสนามบินนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วก็ที่สำคัญนะเนี่ยมันมีการที่จะ เรียกตัดสินอะไรวันนี้นะครับท่านผู้ชมโดยลุ้นระทึกอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านลุ้นศาลตัดสินนั้นเนี่ย32แกนนำพันธมิตรข้อหากบฏแล้วก็ก่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก่อการแล้วกันเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะซวยได้แล้วก็บุกสนามบินปี51อะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าสุดท้ายเฮนะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้นะเนี่ยมีคนตั้งคำถามอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้นั้นจำลองศรีเมืองป่วยถึงขั้นไหนถามทำไมเหรอจ้าโดยวันนี้สาเหตุที่32แกนนำพันธมิตรต่างๆนานาที่ขึ้นศาลในวันนี้นั้นสอได้เฮเพราะอะไรเหรอจ้าโดยแจ้งเข้ามาอย่างด่วนๆกันเลยทีเดียวครับท่านหลายภาคสื่อกันเลยทีเดียว ศาลเลื่อนพิพากษาแกนนำพันธมิตรบุกดอนเมืองเหตุอะไรเหตุเพราะจำลองศรีเมืองแล้วก็นายพิภพธงชัยมีอาการป่วยนะเนี่ยเพราะเป็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่ารอบหน้าใครจะป่วยต่อไม่ใช่โอ้ยยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแห่ถามสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวเฮ้ยแบบนี้นะเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ารอบหน้านี้จะมีการตัดสินใหม่นี้วันที่17มกราคมปี67นี้จะมีการป่วยอีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะเป็นที่ติดตามนะครับท่านโดยศาลเลื่อนอ่านคำพิพากษาคดี32พันธมิตรบุกสนามบินดอนเมืองเหตุจำลองศรีเมืองแล้วก็พิภพธงชัย กับพวกมีโอ้กับพวกด้วยนะครับท่านมีอาการป่วยจิตไม่ใช่โอ้ยังไม่มีอาการป่วยอะไรประมาณนี้ไม่สามารถมาศาลได้แล้วก็ทุกคนมีใบรับรองแพทย์มายืนยันโอ้เฮกันทั่วหน้านะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยในภาพนี้ก็ประกอบด้วยหลายคนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าจำลองมาไม่ได้เว้ยเฮ้ยมันป่วยเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมตามมาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้สังคมโซเชียลแห่ถามกันประเด็นนี้นะเนี่ยผมก็อยากให้ใจเย็นๆถามใจเย็นๆเรื่องอะไรเฮ้ยจำลองเขาไม่ได้ป่วยแบบนั้นหรอกมึงเนี่ยแล้วจะทำอย่างไรต่อก็ต้องอ่านต่อนะครับท่านผู้ชมโดยประกอบภาพของสนธิลิ้มทองกุลครับท่านนางปองอัญชลีไพลีลักษณ์แล้วก็ขาดไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันเยอะหลายคนนะครับท่านเอาแค่ตัวเต็งๆพอนายไทยกรพลสุวรรณแล้วก็สันทนะประยุรัตน์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกทีโดยเลื่อนเป็นต้นปีหน้าครับท่าน17มกราอะไรประมาณนี้เพราะไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะเนี่ยและอีกหัวข้อข่าวหนึ่งครับท่านโดยตอนนี้ตู่จตุพรเผยมาอีกแล้วนะเนี่ยโผล่หัวกระบาลโวลั่นหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจไบทูเดย์ส่งเข้าประกวดครับถ้าไอ้ไบทีวีส่งเข้าประกวดมายึดอำนาจปี57บทเรียน การสมประโยชน์อำนาจกันโดยสมคบกำจัดเบี้ยที่ชุมนุมถนนอักษะจนสิ้นซากอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วโอ้ยแบบนี้นะเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีใครบางคนนะเนี่ยรู้แก่อำนาจหรือไม่เฮ้ยแล้วก็สมคบคิดกันยึดอำนาจอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็น่าจะโยงไปถึงขั้นนั้นครับท่านโอ้ยสังคมก็แห่ เป็นสองฝ่ายนะครับท่านผู้ชมบ้างก็แห่ชื่นชมเนี่ยจตุพรคุณรู้ดีมากแต่เพิ่งมาเปิดเผยตอนนี้นี่มึงงำโขงงำดาบอะไรอยู่อะไรประมาณนี้แล้วอีกด้านหนึ่งล่ะจ้าอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยเชื่อก็โอ้ยน่าจะออกลูกเป็นวัวเป็นควายอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไปเราก็อยากจะเดินไปให้เขานะเนี่ยห้ามเขาสันติไมตรีกันได้ไหมแล้วสุดท้ายทำได้ไหมวะไม่มีเวลาพอนะครับท่านผู้ชมเราไม่รู้จะต้องทำอย่างไรดีครับท่านเนี่ยไอ้ศอกดาบสกกระเบือตัวนี้จตุพรเผยการเมืองที่ผ่านมานั้นเนี่ยล้วนเป็นภาพของละครอะไรประมาณนี้ยึดอำนาจปี57บทเรียนสมประโยชน์อำนาจกันเพื่อกำจัดเบี้ยชุมนุมนะครับท่านผู้ชมหรือว่าพวกคนที่มาชุมนุมอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เบอร์อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนทางด้านเมื่อกี้ยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมนึกถึงจำลองศรีเมืองนะเนี่ยมันก็ได้มีข่าวแพร่สะพัดหนาหูไม่หยุดยั้งนะครับท่านเข้ามาหูผมเมื่อหลายปีก่อนอะไรประมาณนี้ประเด็นที่ว่าเฮ้ยจำลองศรีเมืองเนี่ยป่วยเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยแน่ประชาชนทั้งหลายอย่าเพิ่งไปเชื่อถามทำไมจ้าเชื่อเร็วไม่ดีนะเนี่ยเดี๋ยวเกิดมีปัญหาแล้วมันจะชิบหายกันใหญ่หรือไม่นะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจากหลังจากนั้นโดยเมื่อ 18 ตุลาคมปี 66 ที่ผ่านมานี้เลยนะครับท่านผู้ชม 2-3 เดือนก่อนนี้โดยศาลสั่งครับท่านที่อะไรวะพิทักษ์ทรัพย์นายจำลองศรีเมืองนะครับท่านแต่ที่จริงมันเป็นพลตรีเมื่อกี้ลืมอ่านยศมันแล้วก็อีก11แกนนำพันธมิตรหนึ่งนั้นก็มีนายสนธิลิ้มทองกุลด้วยโดยคำสั่งพิทักษ์อะไรวะโดยคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดนี้คือคำสั่งให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์ครับท่านเข้ารวบรวมทรัพย์สินของลูกหนี้โดยเด็ดขาดเกิดขึ้นต่อเมื่อศาลวินิจฉัยชี้ขาดแล้วว่าลูกหนี้เนี่ยมีหนี้สินล้นพ้นตัวแล้วก็เมื่อมีผลพิพากษาออกมาแต่ยังไม่ถือว่าเป็นบุคคลล้มละลายเพราะสามารถเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อประนอมหนี้ได้ภายในกำหนด7วันอะไรประมาณนี้แล้วถ้าเกิดไม่ประนอมหนี้ไม่เคลียร์ล่ะจ๊ะก็เป็นบุคคลล้มละลายไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พอมันพ้นจากการล้มละลายนั้นก็จะมีการออกมาบอกอีกทีอะไรประมาณนี้ว่าวุ่นวายวนไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสืบเนื่องมาจากนะครับท่านผู้ชมคดีของพวกพันธมิตรอะไรประมาณนี้นะเนี่ย ปิดสนามบินเพื่ออะไรจ้าไม่ให้เครื่องบินขึ้นนะครับท่านผู้ชมอันนั้นก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งแต่เรื่องอันนี้โดย ก็เหตุเพราะจำลองแล้วก็พิภพธงชัยป่วยนะเนี่ยเลยเลื่อนการตัดสินไปก่อนชาวเน็ตแห่ถามลั่นหรือเป็นโรคเวรโรคกรรมหรือไม่หลังเคยปิดสนามบินแล้วก็แห่โยงวีรกรรมทำให้ป่วยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ผมตัดสินใจแล้วนะเนี่ยว่าจะต้องบอกว่าอะไรไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าทำหลังใดดีนะเนี่ยบ้างก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยจำลองมึงอย่าเพิ่งตายไอ้ไม่ใช่โอ้ยอีกแล้วว่ะกูบ้างก็ห่อไอ้ไม่ใช่บ้างก็แห่ครับท่านแห่อะไรแห่ห่วงใยบอกให้จำลองหายไวๆแล้วก็ถามต่อเนื่องลั่นรอบหน้าจะมีใครป่วยอีกไหมอะไรประมาณนี้หลังจากที่ได้ทำการปิดสนามบินเพื่อขับไล่รัฐบาลของสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับท่านผู้ชมและสุดท้ายก็ไม่ได้เหยียบทำเนียบแม้แต่วันเดียวเลยครับท่านปล่อยให้นายสนธิอะไรประมาณนี้เข้าไปปิดหรือไม่นะเนี่ยใช่กว่าลืมถามลืมอะไรลืมเสิร์ชข้อมูลก่อนนะครับท่านผู้ชมเมื่องั้นเดี๋ยวจะเรือหายได้ครับท่านก็เป็นที่น่าติดตามหรือเปล่านั้นก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เฮลั่นอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแนะนำนะเนี่ยรอบหน้าคุณจำลองคุณต้องป่วยต่อถามเพราะอะไร อาจจะได้เลื่อนอีกหรือไม่อะไรประมาณนี้ไม่มีในข่าวแล้วมึงพูดทำไมพูดโชว์ให้มันไม่มีนะครับท่านผู้ชมส่วนอีกด้านหนึ่งตอนนี้ครับท่านกำสนองสองยามกันเลยทีเดียวหรือเปล่านะเนี่ยสำหรับพรรคแมลงสาบครับท่านประชาธิปัตย์นะเนี่ยไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นตอนนี้อาจจะเอามาใช้ได้แล้วกับพรรคนี้เพราะว่าตอนนี้ชวนหลีกภัยมันก็หมดบารมีไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นผู้เฒ่าครับท่านเฝ้าพรรคจนพังกันเลยทีเดียวนะเนี่ยตอนนี้เปรียบเสมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะเนี่ยเอ้ยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยเยอะเกินไปขออภัยนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดผมอยู่ประชาธิปัตย์นี้สิ่งแรกที่ผมจะทำอย่างแรกเลยครับท่านคือทำตามที่นายเดชอิดขาวทองบอกนะเนี่ยประมาณว่าไล่ชวนหลีกภัยพ้นพรรคอะไรทำนองนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีเอ้ยแล้วก็มาซื้อลูกคกกันได้นะครับท่านผู้ชมลูกคกนี่ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับท่านโหยเกือบนึกชื่อไม่ออกนะเนี่ยโดยเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชม500กรัม240บาทห่อเล็กลงมา250กรัม140บาทค่าส่ง40บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีทุเรียนทอด100กรัม140บาทปลาหมึกยืดนะครับท่านผู้ชม100กรัม180บาทครับท่านจัดโปรเดือนธันวาเอ้ย3ห่อ400บาทนะครับท่านผู้ชมวิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อครับท่าน400บาทพร้อมส่งก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้ขอบคุณงามๆอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวรวมถึงหลายๆท่านนะเนี่ยเอ้ยคุณยายอนงคุณสงวนศักดิ์ครูเค้กต่างๆนานาพี่หนูหมูแล้วก็พี่ปิงปองขอบคุณสำหรับเสื้อแล้วก็ข้อมูลต่างๆนานาที่ส่งมาครับท่านบางเรื่องก็ได้เอาไปใช้เป็นข้อมูลนะครับขอบคุณอย่างสุดล้ำแล้วมาเรื่องอะไรต่อดีโดยเจาะลึกครับท่านเหตุความเสื่อมของประชาธิปัตย์นะเนี่ยพรรคแมลงสาบที่เก่าแก่ยาวนานมาถึง77ปีด้วยพรรคนี้นะเนี่ยหลงคิดว่าตัวมันเองนี่เป็นสถาบันทางการเมืองเก่าแก่คุยโตคุยโว้อวดเว้ยเฮ้ยพรรคแม่มึงเอ้ยดีกว่าใครแต่ภายในครับท่านแย่งอะไรวะเนี่ยชามข้าวนะครับท่านผู้ชมแย่งชิงอำนาจยิ่งกว่าละครน้ำเน่ามาโดยตลอดไร้อุดมการณ์ครับท่านที่แน่ๆยุคอภิสิทธิ์นี้ก็ทำลายภาคประชาชนได้เป็นรัฐบาลเพราะพันธมิตรชุมนุมหรือไม่นะครับท่านอันนี้ต้องเติมไปด้วยแต่กลับมายัดข้อหาก่อการร้ายแล้วก็ให้แม่ยกแล้วก็พ่อยกของประชาธิปัตย์ปล่อยข่าวทำลายยิ่งพอมาถึงยุคเฉลิมชัยยอมกลืนน้ำลายตัวเองหวังร่วมรัฐบาลอย่างเดียวแล้วก็เผยแผนสกัดเดียนะครับท่านผู้ชมวัฒนยาอะไรประมาณนี้เพราะรู้ว่าถูกเจ้าสัวส่งมายึดพรรคอะไรประมาณนี้มันจริงแบบว่ากูไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ส่งสัญญาณบอกต่อไปนี้คือให้มาดิวโดยตรงนะครับท่านเพราะไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยสถานการณ์วันนี้นะมันก็จะมีแต่เรื่องซ้ำซากจำเจนะครับท่านผู้ชมอีกที่สำคัญหนึ่งนี้เมื่อวานเดือดไปหน่อยนะครับท่านต้องขออภัยด้วยนะเนี่ยสำหรับบรรดามิตรรักนักเพลงของเจ๊คนนั้นถามทำไมเหรอจ๊ะ ผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับท่านผู้ชม เห็นหน้าอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เห็นหน้าอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วพอเห็นหน้าไอ้เจนั่นล่ะขึ้นเลยนะครับท่านไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยตอนแรกผมนี่ขึ้นเลยก็อาจจะเหมือนกับยาปลูกผมยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งหรือเปล่าบอกยังไม่มีครับท่านหัวยังเต็มกระบาลอยู่ก็น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมหลังจากอีเจ๊คนนั้นเนี่ยเสลอจัดครับท่านโผล่สั่งสอนพรรคอื่นแต่แม่มึงเอ้ยลืมดูตัวเองนั้นเนี่ยพรรคได้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินแล้วเป็นอย่างไรจ้าลั่นนั้นเนี่ยฉันจะมาเป็นนายกครั้งสุดท้ายจะเป็นนายกสมานฉันท์สองฝ่ายอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าไม่ได้หอกดาบอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นที่ทุเรศอัปปีอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆอันนี้ต้องโชว์ก่อนยึดอำนาจปี57บทเรียนการสมประโยชน์กันอำนาจอะไรกันอะไรประมาณนี้โดยสมคบกัน เหมือนกับว่ามันจะโวว่าปราบพวกมันนะครับท่านผู้ชมโอ้ยถ้าจะปราบพวกมึงอะไรแบบนี้นะเนี่ยเขาไม่ยึดอะไรแบบนี้หรอกหรือไม่อะไรทำนองนี้เพราะอะไรจ้ายิ่งลักษณ์ชินวัตรก็กระเด็นไปด้วยนะครับท่านผู้ชมมันไม่พร้อมที่จะคุ้มกันครับท่านแต่ว่าไอ้นี้นี่ก็จะต้องออกมานะครับอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเหมือนกับเป็นคางคกอกหักครับท่านบ้างก็ลือนะเนี่ยผมอยากจะเดินไปห้ามในโซเชียลก็เหลือเกินนะเนี่ยเฮ้ยลือว่าตอนนี้นะเนี่ยจตุพรมันอกหักถามพี่พูดอย่างนั้นได้อย่างไรรู้ไหมเนี่ยแฟนคลับจตุพรเขาเยอะนะอะไรประมาณนี้เขาก็ได้การบอกมานะครับท่านผู้ชมอกหักหรือเปล่าที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแต่ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวเรื่องนั้นครับท่านตอนนี้คั่งไปหมดแล้วไม่ใช่ยังไม่มีอีกนะครับท่านผู้ชมก็ปล่อยให้มันปล่อยไปชักกับแม่มันไปก่อนครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยโดยสถานการณ์วันนี้ยุ่งเหยิงเล็กน้อยถึงปานกลางปมพันธมิตรนั้นก็ได้เลื่อนไปก็เฮลั่นครับท่านด้านตอนนี้วันชัยสอนสิริเขากลับมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากได้เคยลั่นนะเนี่ยเมื่อสมัยอะไรวะเนี่ยรัฐธรรมนูญก่อนอนุมัติใช้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยคุณไม่รู้เหรอคุณรู้หรือไม่เนี่ยไอ้พวกที่นั่งอยู่ที่วัดไก่เตี้ยใช่ไหมวะไม่รู้วัดไหนถ้าไม่ใช่ขออภัยนะครับวัดอื่นเนี่ยวัดไก่เตี้ยเนี่ยปรบมือให้ผมหน่อยสิเนี่ยผมเป็นคนเสนอหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยให้สวสวะลอดช่อง250ตัวทำการโหวตนายกได้อะไรประมาณนี้วันนี้วันชัยสอนสิริมาแล้วจ้าตัดเกตเศรษฐานายกรัฐมนตรีนะเนี่ยลั่นประเทศนี้ไม่ใช่บริษัทเอกชนกูจะไปเอกชนแล้วแซวพักร้อนนะเนี่ยเหตุหัวร้อนมานานอะไรทำนองนี้โดยวันชัยโผให้คะแนนเศรษฐา4 เต็ม 10เหตุต่อยหนักแต่วืดไม่ตรงเป้าลั่นประเทศไม่ใช่บริษัทเอกชนมองนายกลาพักร้อนคงเพราะหัวร้อนมานานอะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องทำอย่างไรต่อไปจ้าก็ต้องมาเจอข่าวที่2นะครับท่านผู้ชมโดยเรื่องนี้ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านโดยวันชัยลั่นนั้นเนี่ยไม่ว่าทักษิณชินวัตรจะอยู่โรงพยาบาลหรือว่าจะอยู่เรือนจำก็ไม่ทำให้รัฐบาลสั่นคลอนอะไรประมาณนี้ชาวเน็ตก็แห่สงสัยนะเนี่ยเฮ้ยตอนนี้วันชัยเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่าทักษิณซื้อวันชัยไปแล้วหรือไม่อะไรทำนองนี้เพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันว่าวันชัยโวนะเนี่ยถ้าเกิดเป็นนั่นเนี่ยอีกแล้วขออภัยครับท่านกำลังจะพยายามไม่ให้มันติดคำนี้อยู่วันชัยโวถ้าเป็นทักษิณจะยอมเข้าคุกแล้วเดินออกมาอย่างเท่ๆกันเลยทีเดียวชี้ไม่ว่าจะรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือเรือนจำก็ไม่กระทบอะไรวะเสถียรภาพของรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้แบ่งเป็น2กลุ่ม3กลุ่มครับท่านกลุ่มหนึ่งนั้นเนี่ยก็แห่จะบุกโรงพยาบาลเว้ยเฮ้ยเรียกร้องนะเนี่ยทักษิณต้องกลับคุกได้แล้วอะไรประมาณนี้ด้านสลิมลอดช่องพันธมิตรกปปส หรือว่าพันธมิตรอย่างเดียวแล้วก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการปล่อยภาพนายจำลองศรีเมืองนายสุริยะใสกตศิลาอะไรพวกนี้เรื่องอะไรจ้าเรื่องการได้ใส่ชุดนักโทษอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็แบ่งเป็น2ฝ่ายเว้ยเฮ้ยอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยทักษิณโดนก็เพราะว่าไอ้พวกหอกหักสักกระเบือนี้ออกมาเป่านกหวีดหรือไม่อันนั้นยุคยิ่งลักษณ์นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ออกมาครับท่านปูทางมาถึงการรัฐประหารหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าคดีนี้มันเกิดหลังรัฐประหารไปแล้วนะครับท่านผู้ชมปี49อะไรประมาณนี้ทักษิณกลับมาก็ โอ้ยแตกเป็นสองฝ่ายนะครับท่านผู้ชมบางก็แนะนำให้ไปเข้าคุกต่อครับท่านอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยไม่สมควรติดคุกแม้แต่วันเดียวอย่างเช่นใครบ้างจ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับท่านผู้ชมไปเราก็ไม่รู้ว่าจะไปแถลงถ้อยแถลงอย่างกับเขา <laughs> อะไรต่อดีโดยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอีแหลงผือแล้วตอนนี้ส่วนตอนนี้เป็นที่ถามกันอย่างฮิตฮอตกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรเหรอจ๊ะเรื่องว่าเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่อะไรประมาณนี้ที่นายตู่จตุพรเผยนะเนี่ยยึดอำนาจปี57เพราะว่าสมประโยชน์กันโดยมีเหตุผลเพราะต้องการจัดเบี้ยนะครับท่านผู้ชมหรือว่ากลุ่มคนที่ชุมนุมที่ถนนอักษะให้สิ้นซากอะไรประมาณนี้ดูเหมือนว่ามันจะประเมินตัวมันสูงอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั่นก็ช่างกับมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมในปี 2556นั้นเนี่ยกลุ่มไอ้เทือกครับท่านได้มีการออกมาเป่านกหวีดปิดบ้านปิดเมืองไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหรือไม่ไม่อาจแน่ใจก่อนการเลือกตั้งกปปสที่มีไอ้เทพเทือกนะครับท่านเป็นแกนนำเรียกชุมนุมต่อต้านพรบนิรโทษกรรมสุดซอยโดยเริ่มต้นที่ข้างสถานีรถไฟสามเสนเมื่อวันที่31ตุลาอะไรประมาณนี้แล้วก็แกนนำพรรคประชาธิปัตย์ในเวลานั้นคือนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับท่านผู้ชมเคยได้ติดต่อมาหาใครคนหนึ่งนั้นเนี่ยใครคนนั้นคือใครหรือน่าจะเป็นนายปานเทพอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมให้มาเข้าร่วมอะไรประมาณนี้แล้วก็ต่อมาก็แย้งกันนะครับท่านผู้ชมกับกลุ่มของสนธิลิ้มทองกุลอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านแล้วก็บอกว่าเนี่ยทั้งนี้พันธมิตรและแนวร่วมอะไรต่างๆนานาเนี่ยได้ดีเพราะกลุ่มพันธมิตรแต่ตอนหลังนั้นเนี่ยกับ อะไรวะเนี่ย แต่ผลลัพธ์ที่ได้มาคือคดีความนะครับท่านผู้ชมอันนี้พันธมิตรออกมาบ่นไว้เฮ้ยการถูกยึดทรัพย์และก็การล้มละลายซึ่งผมได้บอกเล่าความในใจให้ผู้ฟังไปแล้วหลายครั้งตอนที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นายสนธิลิ้มทองกุลกล่าวนะครับท่านผู้ชมโดยโอ้กรรมสนองประชาธิปัตย์ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีแต่ไอ้หนีไม่พ้นนี่เติมให้ครับท่านโอ้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าคนอย่างชวนหลีกภัยนั้นเขายังหนาตากระเบื้องได้อีกนานแค่ไหนถามหนาเพราะอะไรทำไมถึงหนาแบบนี้บอกไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมลั่นเว้ยเฮ้ยยังอยู่ประชาธิปัตย์ต่อผมควรนึกไปถึงนายเดชอิศนายเฉลิมชัยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดด้วยเฮ้ยโดยชวนหลีกภัยเคยออกมาพักหนึ่งนะเนี่ยเฮ้ยพรรคเราต้องไอ้นั้นนะครับพรรคเราต้องเป็นคนดีนะครับอย่างงู้นอย่างนี้แม่มึงมันก็โฆษณาไปเรื่อยเปื่อยและอีกฝ่ายหนึ่งออกมาบอกนี้สะดุ้งเลยนะครับท่านผู้ชมโดนใจผมอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวจากไม่เคยชอบประชาธิปัตย์แม้แต่คนเดียวและเป็นอย่างไรจ้าก็ได้ออกมานะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะได้รู้ถามรู้อะไรรู้ว่าใครจะต้องเก็บข้าวเก็บของนะครับท่านผู้ชมหอบผ้าหอบผ่อนออกจากประชาธิปัตย์ครับท่านตอนนี้ก็น่าจะใกล้แล้วใกล้เรื่องอะไรใกล้เรื่องชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมแต่ชวนหลีกภัยนั้นเขาก็ยังคงอยู่อย่างต่อเนื่องครับท่านน่าจะเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือว่าเป็นเจเวตอยู่หน้าพรรคนั่นก็น่าติดตามครับท่าน ว่ะ ประชาธิปัตย์แนะนำมึงเนี่ย ให้ทำรูปปั้นชวนหลีกภัยนะเนี่ยไม่ต้องรอตายทำตอนนี้เลยแล้วก็เอาไปตั้งไว้หน้าพรรคเหตุเพราะอะไรเหตุเพราะว่าเป็นคนดีสีมหาชนนะครับท่านผู้ชมมหาสลิมลอดช่องต่างชอบกันอย่างไม่หยุดยั้งแล้วก็ตั้งไว้หน้าพรรคนะเนี่ยเผื่อโดนคนเดินไปเดินมาว่างๆเขาจะได้เอาน้ำแดงไปสักการะบ้างมันเหมือนกับปู่สมเฝ้าทรัพย์ก็ไปเต็มที่แล้วครับท่านก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีสำหรับเรื่องนี้โอ้ยเลดอีบีช่างกับแม่ไปเลยครับท่าน ส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นั้นเนี่ยก็ได้ออกมาครับท่านเอ้ยเมื่อช่วงนาตาปีนั้นเนี่ยเคยลั่นเนี่ยรถไฟฟ้าที่จะทำอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นรถขนผักนะครับท่านผู้ชมและสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าตอนนี้ผีผักเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับพรรคแมงสาบแมงบินอะไรประมาณนี้วันนี้มาอีกแล้วครับท่านโดยจุลินทร์ซัดเดือดนั้นเนี่ยเศรษฐาอย่ายิ้มโอ้ยค่าไฟฟ้าแพงอย่างเดียวไม่พออะไรประมาณนี้ตอนนี้ลั่นว่าของหลายอย่างแพงอะไรประมาณนี้นะครับท่านโดยจุลินทร์บอกเศรษฐาเรื่องค่าไฟร้องโอ้ยอย่างเดียวไม่พอต้องเร่งปรับโครงสร้างราคาพลังงานเผยสมัยเปิดประชุมหน้ามีวาระสำคัญให้ตรวจสอบรัฐบาลหลายเรื่องอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ยังคงเป็นไอจืดอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดวัดบารมีนั้นเนี่ยนายจุลินทร์ทำไมมันไม่มีบารมีสักเล็กน้อยถึงปานกลางเลยว่าเนี่ยถ้าเทียบกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเทียบกับชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชม เป็นหัวหน้าพรรคที่จืดได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวแล้วจืดแบบนี้ต้องเติมคนอจะได้หรือไม่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมหมดทางรักษาครับท่านแล้วก็ที่สำคัญนะเนี่ยแนวร่วมประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็แห่ไหลออกกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนางติ่งมาริกาก็ไม่อยู่แล้วโว้ยถามมึงจะไปไหนหาพี่ติ่งเอ้ยไปเป็นดาว TikTok แล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ออกมาไลฟ์สดเช้าไลฟ์สดเย็นครับท่านแล้วมันจะมีอะไรต่อไหมจ๊ะน่าจะมีนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแต่ว่าเขาก็อกหักครับท่านเรื่องการที่จะเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรประมาณนี้ปิดตำนานติ่งมาริกาไปอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวรอบหน้าไม่รู้ว่าจะหาพรรคไหนลงอีกหรือไม่นะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะตัดขาดโลกการเมืองไปเลยนะก็น่าจับตามองแต่ที่แน่ๆตอนนี้โอ้ยชีวิตนี้อนิจจังนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านอดีตพระมหาสมปองนั่นเนี่ยออกมาโผล่รับด้วยเฮ้ยถามเรื่องอะไรเนี่ยยอมรับแล้วนะเนี่ยว่าตอนนี้หมดยุคของตัวเขาเองแล้วครับท่านเก็บตัว กูจะไปเก็บตัวเมื่อกี้เก็บตัวอยู่เมืองเหนือไม่น้อยใจคนแห่เทียบกับแพรรี่ไพวันนะครับท่านรับสภาพหมดยุคแล้วอะไรประมาณนี้โดยถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี2ปีก่อนนะครับท่านผู้ชมจำไม่ได้แล้วเว้ยเฮ้ยแต่จำได้ว่าเป็นช่วงต้นปีหรือว่าปลายปีไม่อาจแน่ใจนะครับท่านที่แพรรี่ไพวันนั้นเนี่ยแล้วก็ พระมหาสมปองนี้ได้ทำการสึกออกมานะครับท่านผู้ชมสู่การใช้ชีวิตในโลกบัดดลครับท่านและหลังจากนั้นก็กระแสกระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆนะเนี่ยแต่สุดท้ายตอนนี้ก็ออกมายอมรับแล้วนะครับสำหรับพระมหาสมปองซึ่งกลายเป็นอดีตไปแล้วนั้นรับบทยุคของตัวเองแล้วอะไรประมาณนี้ไอ้คำนี้เราก็อยากได้ยินนะเนี่ยแต่ว่าอยากได้ยินที่ว่านี้ไม่ใช่อยากได้ยินจากคนคนนี้แต่อยากได้ยินจากชวนหลีกภัยหมดยุคของผมแล้วครับขอเวลาเกรงใจนะครับเอ้ยไม่ใช่หมดเวลาเกรงใจนะครับอภิสิทธิ์ผมคงต้องไปแล้วครับมึงจะไปไหนไม่รู้เหมือนกันครับไปก่อนผมยังไม่รับรายงานก็น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมบทสรุปจบสุดท้ายของพรรคนี้นั้นจะเป็นอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลายคนนะเนี่ยโอ้ยแห่เทียบกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยเรื่องจำลองศรีเมืองอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเห็นไหมเขาป่วยแล้วก็ต้องให้อภัยเขาสิอะไรประมาณนี้แล้วยังไงต่อเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่อะไรวะหลายภาคส่วนดีใจนะครับท่านผู้ชมว่าเฮ้ยก็น่าจะเป็นกลุ่มแนวร่วมของสลิมกปปสหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจหลังจากที่กลุ่มพันธมิตรได้เป็นแต่ก็ทำให้นายสนธิเดือดนะเนี่ยโดยสนธิได้เคยออกมาลั่นไว้เฮ้ยผมไม่ใช่เป็นสลิมแล้วเป็นอะไรเป็นคนเสื้อเหลืองนะครับท่านผู้ชมกูว่างงไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่าน อันเนี้ยผมงงนะเนี่ยจำลองมันเป็นอะไรวะเนี่ยผมก็พยายามจะหานะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อเดือนตุลาคมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยโดนศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดอะไรประมาณนี้เดี๋ยวข่าวแม่งก็เสือกหายครับท่านไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรตอนจะใช้มันจะหาไม่ค่อยเจอโดยดีใจกันใหญ่เลยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจศาลเลื่อนพิพากษาแกนนำพันธมิตรบุกดอนเมืองเหตุจำลองแล้วก็พิภพธงชัยมีอาการป่วยนะเนี่ยเฮ้ยรอบหน้าต้องหากันให้ดีนะเนี่ยเฮ้ยรอบหน้าต้องคุยกันก่อนรอบนี้ใครจะป่วยอะไรประมาณนี้ไม่มีนะครับท่านผู้ชมแล้วมึงพูดทำไมเห็นในโซเชียลตอนนี้พูดกันมาเยอะนะครับท่านแล้วก็มีการไถ่ถามมาเนี่ยอุ้ยเขาเป็นโรคเวรโรคกรรมหรือเปล่าหลังจากที่ได้ทำการขับไล่รัฐบาลอะไรประมาณนี้ขอบอกยืนยันนะเนี่ยไม่ใช่แล้วต้องทำอะไรต่อไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆสนใจอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้ข่าวต้องขอจบการแถลงไปก่อนแล้วข่าวหมดนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีจบกันแค่นี้ไปก่อนครับท่านสวัสดีครับผม